ยินดีต้อนรับสู่ กระติบแน่ <coughs> นายทดสอบเสียงนานาดิดีจ้า
ผมก็ไม่รักกูแล้ว โอ้โหน่าประคำมาหาแม่มึงสิกูไม่ด่าเลยถ้าตอนนั้นกูไม่ตดออกมาแล้วก็
คุณป้าตรงนั้นเป็นอะไรเหรอฮะ
น่าไม่เอานะเธอจะสวยน่ารักขนาดนี้หาใหม่ได้ง่ายอยู่แล้วขอบคุณสำหรับกำลังใจนะ ว่าแต่ช่วงนี้เมียนายเป็นไงบ้างล่ะฮะ
เฮ้ยจะเป็นไอ้แกนั่นแล้วก็บนเก่งมาเดิมแม่งน่าเบื่ออีฉีเอ้ยอีแก
เออนะเรื่องธรรมดาของมนุษย์เมีย
โอ้ยแต่ฉันก็เบื่อนี่นะ
เน่เน่เน่
เฮ้ยคนฝั่งนั้นเงียบปากก่อนนะฉันบ่นเมียอยู่เว้ย
ดูเหมือนจะยังไม่รู้ตัวสินะโชคดีนะ
สงสัยต้องจัดบทลงโทษให้สักหน่อย
ข้อหาบ่นเยอะต้องทำให้เลอะทั่วกายโดนแน่ไอ้แก่ขี้บ่นเอ้ย
เดี๋ยวสิอะไรแก่นะ
ไอ้นอ
โอ้ อะไรอ่ะ
เคยหัวแตกเพราะอะไรไหมคะ
โอ้ไม่รู้สิไม้กระบองมั้ง เออให้ในฉาสองคนนั้นจังเลยเขามี moment กันด้วยโมเมนตัมเหรอพี่ไม่ moment แบบช่วงเวลาสิ
เจ้านายมึงเหงาใช่ไหมพูดคนเดียวเนี่ย
อ๋อ ก็ไอ้ที่มันตั้งๆอยู่ใช่ไหม
นั่นมันปีโป้
ที่มันเป็นคน
อันนั้นปีโป้
สีม่วง
นั่นมันเต่าง่วงแย่
แย่
โอ้ยอย่าทำหนูอย่าทำหนูโอ้
เฟเดริกอยู่ไหน
นั่นนั่นเมาอีกแล้ว
หนูไม่รู้ว่าขาพี่ขาข้าจะมุดซ่วมอยู่แถวนี้กูได้หรอ
เมื่อกี้มึงด่ากูด่ากูเหม็นมันโถส้วมเหรอ
โอ้ยไม่ใช่ครับพี่
เมาเมาแบบนี้จะอ่อยรอดไหมเนี่ย
เฟเดริกเอาผัวมึงไม่เก็บ
เออน่าแป๊บนึงคิดข้อเสนออยู่
การเมาก็เหมือนไก่ที่หมดจานนั่นแหละ
ทำไมวะทำไมวะ
เพราะถ้าไก่หมดจานคือนิทานกับงูเห่าเพลงมา ชาวนาคนหนึ่งมีชีวิตลำพัง
ไอ้คนเมาทะเลาะวิวาทฉันจะฟาดได้ด้วยแม่เหล็ก
ไอ้ไม่เหล็กโง่ๆยิงโจ้ยังอร่อยกว่าอีก
แต่ผมอร่อยกว่านะ
สันหมี
นี่ผมกำลังอ่อยคุณอยู่นะเนี่ย
โอ้ยไม่ไม่คุยกันมาดูไหมกำลังตามหาเมียอยู่
ก็เมียมึงเดินอยู่ตรงนี้มึงไม่เห็นเหรอโอ้ยอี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 ดากมัน
โอ้ใจเย็นก่อนนะใจเย็นก่อนนะ
มึงทิ้งเมียมึงอย่างนี้ได้ยังไงมึงไม่เข้าใจความรู้สึกของเมียเลย
นี่ไม่รู้สึกกับเมียนะนี่ไม่รู้จริงเนี่ยฮะทำไมมึงทำแบบนี้ไอ้คนไม่ดีเอ้ย
การนินทาลับหลังคนเมาเป็นสิ่งที่ไม่ควรอ้าวเฮ้ยเจอตัวแล้วเจอตัวเมียแล้วมึงโดนแน่เฮ้ยมึงอยากเข้ามาแล้วเว้ยกูกลัวนะกูกลัวว้าหน่อย
โอ้ยโอ้ยกูไปแล้วกูไปแล้วไม่อยู่แล้ว
เฮ้ยมึงสองตัวจะหนีไปไหนล่ะอย่าทำตัวเหมือนยุงได้ไหม
โอ้ยเมียมึงก็อยู่นี่แล้วไงไปตามอะไรกูอีก
มึงค้างตังค่าพี่ป้อง
โอ้
ไอ้เฟเดริกเดี๋ยวมึงรายต่อไป
ลายอะไรอะ
รายการอาหารต่อไปจากเหล้ากูเนี่ยแหละ
เอ๊ะฉันกำลังจะถูกนายกินเหรอเนี่ยเอาเลยฉันนอนพีกายรอนายเลยถ้าจับฉันได้อะนะ
โอ้ยเมียกูด่ากูเมียมึงอีกแม่งนั่งบ่นอยู่ทั้งวันบ่นได้บ่นดี
โอ้ยไม่ใช่ไม่หมดหรอกไม่แต่ด่าด่าเจ็บด้วย
เจ็บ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 
เห็นไหมอันนี้หลายเจ็บ
เฮ้อตลกเป็นบ้า รักนะล้อเล่นไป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 เจ๊ฉีแป๊บหนึ่งนะฮะกำลังไป
มาทำไมไม่ต้องมาหลุมอยู่หลังสองชั้น
ฮะชั้นสี่กับชั้นห้าใช่ไหมฮะ
ฉันจะต่อยหน้านายตอนนี้เนี่ยแหละไป
เห็นนะอย่าเห็นนะโอ้
เด็กดื้อต้องโดนอะไรนะ
โดนจูบเหรอฮะ
<laughs>
<laughs> จะไล่ผมจริงเหรอ
โอ้ยมันจะมีอีกสักกี่คนที่ดื้อแล้วน่ารักเนี่ย
อืมก็มีแค่ฉันคนเดียวที่เป็นของนายไม่ใช่เหรอ
แหมพอจะโดนแล้วปากหวาน
ฮะผมก็หวานของผมอยู่แล้วนะ
<laughs> อะไรหวานกันล่ะฮะ